สินค้ามาถึงแล้วนะจ๊ะ ดูนี่เลย พัดลมโซลาร์เซลล์ ลูกค้าสั่งไว้ เรามาทดสอบให้ดูนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไง อ่า นี่คือ power คือเปิดแล้วนะจ๊ะ อ่า พัดลมมีสามระดับนะคะ สอง อ่า ดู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 ทิศทางการหมุน ถือว่าใช้ได้ แล้วเฉพาะหน้านี้ ดูใส่เสื้อแขนยาวทดสอบ มันจะขนาดไหน <laughs> โอเคมาก เพราะว่าแล้วก็มีไฟด้วยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ด้านข้าง สองระดับ อ่า พูดตรงๆ ตัวนี้มีบลูทูธให้ด้วยนะ มีไฟแล้วแล้วก็ยังมีบลูทูธ แต่ที่สำคัญเขาจะแถมไฟมาสองหลอด แถมปลั๊ก แถม มันเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ คำว่าโซลาร์เซลล์ก็ต้องมีแผง อ่า มีแผงด้วยนะ มี มีปลั๊กด้วยนะคะ ปลั๊ก เอ ซี ชาร์จไฟบ้านได้ เอาปิดไฟก่อน ชาร์จไฟบ้านได้ โดยใช้ปลั๊ก ปลั๊กไฟฟ้าเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถเสียบตากแดดได้ เอาง่ายๆก็เสียบไฟฟ้า เสียบอะไร เขาจะแถมไฟมาสองชุดนะจ๊ะ พัดลมตัวนี้ถึงแล้วนะคะ เราจะไปส่งลูกค้ากัน มาดู มาดูชมหน้ากล่อง มาดูชมหน้ากล่อง ชมหน้ากล่องจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แม่ พัดลม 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 ชมหน้ากล่องเป็นอย่างนี้จ้า เรามาดูตัวอื่นกัน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นชุดนอนนา ชุดนอนนาตัวนี้เป็นชุด ชุดนี้นะคะ ที่ลูกค้าสั่งไว้ มีตัวนี้ มีตัวนี้แล้วก็พัดลมคาบแบตได้ ที่ลูกค้ามาเอาเมื่อวาน เราต้องไปส่งลูกค้าสองชุด อันนี้เป็นตัวแพงขึ้นมาหน่อย สามารถใช้ เอ ซี ดี ซี ในตัวได้เลย เสียบพัดลมบ้านได้สบายๆเลย เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง สิ่งที่ลูกค้าจะเอาด้วยก็มีชุดนั้นนะคะ แน่ขึ้นชั้นแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ แล้วพัดลมตัวนี้ ชุดนี้ต้องเอาไปส่งลูกค้าสองชุด อ่า และสิ่งที่มาด้วยก็คือพัดลมโซลาร์เซลล์นะคะ อ่า เราจะตั้งโชว์ไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้ก็จะจัดไปส่งลูกค้าสองเซต ดูดูดูของอีฉันจัดเมื่อเช้า เกะกะลุงลัง วันนี้วันจันทร์นะคะทุกคน วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์จะมีคนมากมายไหม เราก็ค้าขายเหมือนเดิมละค่ะ หน้าที่เราก็เป็นแม่ค้า แม่ค้าขายเราจะได้อะไรกินใช่ไหม เราต้องค้าต้องขายเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมก็คือต้องสู้ๆทุกวันนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน